สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านจ้า หลังจากที่ส่งลูกแล้วก็ขออนุญาตเข้าออฟฟิศเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตตอกบัตรก่อนจ้า มื้อนี้มีภารกิจนะคะพี่น้องค่ะ เนื่องจากว่าฝนตกมาหลายมื้อ น้ำของเฮาก็ขึ้น แล้วก็เกิดปัญหาจ้าพี่น้อง น้ำหลายก็ยากได้บ้านที่นี่ บักพร้าวค่ะ ต้นบักพร้าวที่เฮาปลูกอยู่ ณ หม่องนั้น มันแช่น้ำพี่น้อง คันแช่โดนหลายมันก็สิฮากเน่าตั๊ว ถามว่าบักพร้าวเพิ่นมักน้ำบ่ มักค่ะ ต้นบักพร้าวมักน้ำ แต่ว่าบ่มักน้ำขังค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคันน้ำขังมันอาจจะเฮ็ดให้ต้นบักพร้าวนั้นเกิดโรคแล้วก็ฮากเน่าได้นะคะพี่น้องคะ ก็เลยสอบถามผู้เชี่ยวชาญ ลาวก็เลยบอกว่าให้ฟ้าวย้ายขึ้น ลาวว่าจั่งซี้ ย้ายมันออกจากน้ำ ซ้ำมันบ่ทันโดน มันก็สิอยู่ได้ประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์ ก็เลยได้ไปทำการย้ายพื้นที่ขึ้นมาค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าหยัง คันเฮาบ่ย้าย เฮาก็สิได้สูบน้ำอยู่ตลอด เพราะว่าโคกหนองนาของเฮานั้น มันบ่มีท่อที่สิระบายน้ำออกค่ะพี่น้องคะ มันต้องสูบอย่างเดียว เพราะว่าระดับหม่องสระกับหม่องที่สิเปล่งน้ำออกนั้น มันบ่ส่ำกัน มันบ่เสมอกัน ช่างโยเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยใช้วิธีการสูบน้ำออกเอาค่ะพี่น้องคะ คันแม่นเฮาบ่ย้ายต้นมะพร้าวออกนี่ ต้นมะพร้าวตุยแท้ๆจ้าพี่น้อง บาดทีนี้ คันแม่นเฮาย้ายต้นมะพร้าวออกมาแล้ว มันก็สิเป็นการบ่เปลืองน้ำมันเฮาอีก เฮาก็สิบ่ได้สูบน้ำ เพราะว่าน้ำมันก็สิอยู่ระดับประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มันคือสิบ่ขึ้นมาอีกดอก เพราะว่าคันมันขึ้นมาอีก เฮาก็จั่งสูบออกจักน้อยๆ มันจั่งสิบ่ได้สูบดู๋คือแต่ก่อนหั้นนะ ปลาเพิ่นก็สิได้มากินหญ้าอยู่แถวๆบริเวณนี้นำค่ะพี่น้องจ๋า หม่องที่หญ้าหลายๆนี่ ก็เฮ็ดจนว่าตั้งแต่เช้าพี่น้อง เฮ็ดสองยกเด้นี่ เฮ็ดยกแรกนั่นประมาณ 11 โมงค่ะพี่น้องคะ ฮ้อนแดดบ่ไหวอีหลี ยามมื้อแลงก็เลยพาลูกสาวออกมา พาลูกสาวคนใหญ่ออกมา เพิ่นกะเป็นคนให้อาหารปลา ส่วนแม่กะเป็นคนขุดอันต้นบักพร้าวอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องคะ รวมๆแล้วเกือบประมาณ 20 ต้นนี่ล่ะ ต้นบักพร้าวน้ำหอม ก็เสียดายเนาะพี่น้อง คันบ่เบิ่งเอา ในเมื่อเฮาเดินทางมาเส้นนี้แล้ว เฮาก็ต้องเฮ็ดให้สุดทางนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ดูแลเพิ่น ก็ย้ายขึ้นมาเทิงๆก็อุ่นใจล่ะจ้าพี่น้อง คันฝนตกมาอีกก็คือสิบ่ได้ยากดอกพี่น้องจ๋า แดดร่มลมตกประมาณ 5 โมงค่ะ ตอนนี้เวลา ณ ตอนนี้ 5 โมงแลง ก็บ่แดดค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีนะ อันเฮ็ดนั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดไปพี่น้องจ๋า จนว่ามืดจนว่าค่ำ ฟ้าก็ฮ้องหึมๆมาพี่น้อง คันบ่เฮ็ดเวียกฝนก็บ่ตกอีหลีใด สิออกมานายามใดฝนก็ตกยามนั้นพี่น้องจ๋า นี่ล่ะมันเฮ็ดใส่คนขยันเพิ่นว่า นี่ใกล้สิต้นสุดท้ายแล้วจ้า พี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ นี่ต้นสุดท้ายแล้วพี่น้องจ้า ต้นสุดท้ายแล้วจ้า พี่น้องจ้า โอ้ย ได้พักสักทีแหน่ อือหือ จะแม่นเมื่อยหลาย เมื่อยก็อดเอาเนาะพี่น้อง ใหญ่แล้ว เบิ่งค่ะ สิมาเบิ่งหลังจากที่เฮาย้ายต้นขึ้นมากะไคแหน่พี่น้อง บาดกะสิบ่ได้แช่น้ำดอก ฮากหัวกำลังป่ง กำลังดีๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เอามาปลูก 20 ต้นน่ะ ก็คือบ่ตุ๋ยจักต้นเลยค่ะ แบบอยู่สภาพเกิดทุกต้นเลยจ้าพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะ กะสิอยู่ประมาณนี้ น้ำก็ขึ้นสูงๆ พี่น้อง ท่วมฮอดสะพานหม่องที่เคยย่างไปนั่น เสร็จภารกิจแล้วก็ขออนุญาตกลับบ้านเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ไปหาแนวอยากแนวกินสู่ลูกสู่หลานกินก่อน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า ก็ฝากติดตามคลิปแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อ